อรุณสวัสดิ์และยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับกับดวงประจำวันที่จะมารายงานตัวในทุกๆวันแบบนี้เช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใครที่เข้ามาฟังแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดวงรายวันกับดูดวงโหราปัณยิ้มในวันนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วโปรดรับฟังและรับชมกันได้เลยครับวันนี้บริวารคนรักหุ้นส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณหนึ่งนั้นสบายใจมีเสียงหัวเราะพูดคุยสนุกสนานอาจมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทำให้วันนี้ของคุณหนึ่งเป็นวันที่ดีมากๆเลยล่ะครับวันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้คุณสองทำให้หงุดหงิดใจนะครับไม่ได้ดั่งใจเบื่อหน่ายเซ็งๆได้ในวันนี้นะครับก็ให้อย่าใจร้อนทำอะไรระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงเครื่องประดับสีแดงใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับวันนี้คุณสามจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารคนรักคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ตามนะครับเหนื่อยฮะแต่ก็มีเสียงหัวเราะเข้ามาอารมณ์ดีสบายใจถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสามเลยล่ะครับวันนี้คุณสี่จะวุ่นวายมากๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบกายเหนื่อยมากๆครับทำงานไม่ทันเพราะจะต้องจัดการหลายอย่างหลายเรื่องมากมายทีเดียวทำให้หงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจอารมณ์ร้อนนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำหรือเหลืองสดใส่เครื่องประดับน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้นะครับจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้ผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่านะครับเข้ามาทำให้คุณห้าสบายใจมีเรื่องพูดคุยเสียงหัวเราะอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันสบายๆวันหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณหกจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับเข้ามาทำให้วุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเหลืองสดดำหรือใส่เครื่องประดับเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณเจ็ดมีโอกาสจะได้โชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากหรือของที่อยากได้ก็จะได้ในวันนี้หรือเรื่องราวที่โชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ได้นะครับถ้าคุณมองข้ามสิ่งที่กังวลใจไปจะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งเลยละครับ วันนี้คุณแปดมีโอกาสจะเสียทรัพย์สินเงินทองนะครับของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นทำให้อารมณ์คุณแปดนั้นไม่นิ่งหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อหน่ายขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำฟ้าน้ำเงินใส่เครื่องประดับสีฟ้าดำน้ำเงินเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้นะครับตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านนะครับนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณก้าวรับผิดชอบนั้นจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีครับหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งของคุณก้าวเลยละครับ วันนี้คุณศูนย์จะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณศูนย์รับผิดชอบนั้นให้ระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงอาจจะมีเรื่องความรักคนรักเข้ามากวนใจทำให้เบื่อหน่ายอารมณ์ไม่นิ่งคิดมากหงุดหงิดขอให้ใจเย็นๆนะครับจะได้ผ่านไปได้ด้วยดีเคล็ดลับนะครับใส่เสื้อสีเขียวน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานนะครับใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ